กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 กับช่องบิลลี่บ้านผลบอลนะครับ ช่องที่มาวิเคราะห์ฟรี ฟันธงฟรีให้กับคุณผู้ชมแบบเพื่อนที่ห่วงใยเพื่อนนะครับ ไม่มีเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเกี่ยวกับเว็บพนันนะครับ เราต้องการสร้างพื้นที่นี้ให้กับนักลงทุนตัวจริงทุกท่านนะครับ ที่อยากจะได้ทัศนะที่ไม่หลอกลวงจริงใจ แล้วก็วิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาสามารถแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้ เราเองไม่ทำตัวเป็นกูรูนะครับ แต่ว่าเหมือนมาช่วยกันเปิดข้อมูลหาข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันฟันธงให้กับคุณผู้ชมได้อย่างมั่นใจตามสถิติที่เราเองได้นำมาให้คุณได้เห็นในสดๆระหว่างที่เราวิเคราะห์ไปก็จะมีการเลื่อนให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่าสถิติเป็นอย่างไรไม่มีหมกเม็ดกันเลยนะครับอย่างไรก็ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นช anel นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราเองจะมีทีเด็ดมาให้คุณผู้ชมทุกวันนะครับ วันละ 5 คู่ยกเว้นวันจันทร์วันเดียวที่เราจะขอพักนะครับ นอกนั้นก็จัดหนักจัดเต็มให้อย่างครบถ้วนอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเวลา 5:45 น.ตามเวลาประเทศไทยครับแอตเลติโกมาดริดจะพบกับเฟเยนูร์ดนะครับ คู่นี้แอตมาดริดต่อ 0.75 นะครับ นี่ครับเป็นคู่นี้เลยครับ เราไปดูบทวิเคราะห์ตามเว็บไซต์กันหน่อยครับ แล้วก็สถิติเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะมาฟันธงกันนะครับสักครู่นะครับ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางด้านแอตมาดริดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับ มีแพ้บาเลนเซีย 0-3 ในลาลิก้านะครับคุณผู้ชม เสมอลาซิโอ 1-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเรอัลมาดริด 3-1 ในลาลิก้าครับ ชนะโอซาซูน่า 2-0 ในลาลิก้า แล้วก็ชนะคาดิส 3-2 ในลาลิก้าเช่นกันนะครับ ส่วน ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดกันบ้างครับ ก็ชนะ 5 นัดรวดเลยครับคุณผู้ชมโหดมากครับทีมแกร่งจากฮอลแลนด์นะครับมีชนะอูเทรค 5-1 ในเอเรดิวิซีลีกนะครับลีกสูงสุดของฮอลแลนด์ ก็มีชนะ เฮเลนวีนะครับ 6-1 ชนะเซลติก 2-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ชนะอาแจ็ก 4-0 และชนะทางด้านของโกเฮดอีเกิลไป 3-1 ครับ โดยทัศนะครับของสำหรับเกมนี้นะครับ เกมอย่างเป็นทางการเนี่ยทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยที่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ย ขึ้นหม้อเป็นอย่างมากนะครับชนะเกมในบ้านมา 12 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วส่วนผู้มาเยือนอย่างเฟเยนูร์ดเองเนี่ย ก็ฟอร์มดีนะครับแต่ว่า ลีกเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะไอการที่เขาโชว์ฟอร์มดีมันอาจจะ เป็นเพราะว่าเขาเจอทีมที่ไม่ได้แกร่งเหมือนพวกลาลิก้าสเปนอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยมองว่าแอตมาดริดเองเนี่ย น่าจะ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับผมว่า 2-0 อาจจะมีด้วยซ้ำไปนะครับต่อ 0.75 เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยครับฟันธงไปเลยครับกดแอดเป็น กดแอดมาดริดพิชิตชัยครับ และคู่ต่อไปครับ เราไปกันที่ RB ไลป์ซิกหรือว่า RB ไลป์ซิกเนี่ยอ่านได้2อย่างนะครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ไปดูผลงานกัน สักเล็กน้อยครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของไลป์ซิกเนี่ย ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครนะครับมีชนะเอาส์บวกในบุนเดสลีกา 3-0 ชนะยังบอย 3-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะกลักบัตในบุนเดสลีกา 1-0 ชนะ เฮเลนวิสบาเดน 3-2 ในศึก DFA โพคาวนะครับแล้วก็เสมอบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาได้2-2 ครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้กันบ้างครับก็ชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 ครับมีชนะเวสต์แฮม 3-1 ในพรีเมียร์ลีกชนะเลสตาเบลเกต 3-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะฟอเรสต์ 2-0 ในพรีเมียร์ลีกแพ้นิวคาสเซิล 0-1 ในคาราบาวครับที่ส่งเด็กลงแล้วก็พวกบรรดาตัวสำรองนะครับ แล้วก็ นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกครับเพิ่งจะแพ้นัดแรกครับ แพ้กับวูฟแฮมตันไป1-2 นะครับสำหรับแมนซิตี้ โดยเกมนี้อย่างที่บอกไปครับว่าแมนซิตี้ต่อ 0.75 เนี่ย วันนี้ออกมาเยือนก็จริงครับแต่ว่าสภาพผู้เล่น ดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ย ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะครับค่าสัมประสิทธิ์ของทีมรวมถึง คุณภาพของผู้เล่นเนี่ยครับยังไงก็ สู้ ทางด้านของ แมนซิตี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อ 0.75 ผมว่าแมนซิตี้เนี่ย ยิง2ลูกขึ้นไปได้สบายๆอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องไปพูดถึงว่า1เม็ดหรอก2เม็ดเนี่ยมีแน่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับแมนซิตี้ขยี้ชัยอย่างแน่นอน และคู่ต่อไปครับเราไปกันที่ FC ปอร์โต้นะครับจาก โปรตุเกสนะครับจะพบกับบาร์เซโลนา ทีมจากสเปนครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติและความพร้อมกัน สักหน่อยครับ ผลงาน5นัดหลังสุดของปอร์โต้กันก่อนครับคุณผู้ชม ชนะ3เสมอ1และแพ้1ครับมีเสมอทางด้านของอาโรคา 1-1 ในพรีเมร่าลิก้านะครับ มีชนะ เอสเตลาด้า 1-0 นะครับชนะชักตาโดเนต 3-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะกิลวิเซนเต้ 2-1 ในพรีเมร่าลิก้า และ นัดล่าสุดกับแพ้กับเบนฟิก้าไป0-1 ในพรีเมร่าลิก้าเช่นกันนะครับ เขาก็วิเคราะห์ เสริมเข้ามาครับบอกว่าปอร์โต้เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานผู้เล่นได้หลายรายนะครับเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอีวานมากาโน เอวานิวสันนะครับกาเบียเวรอนนะครับไซดูไซนูซี่ และกองหลังกัปตันทีมจอมโหดด้านเปเป้นั่นเอง ที่น่าจะพลาดในการลงสนามดวลกับบาร์ซ่าเนื่องจากความฟิตที่ไม่เต็มร้อยนะครับ โดยในเกมนี้ทางด้านของฟาบิโอคาโดโซ จะได้แก้ตัวอีกครั้งนะครับหลังจากที่เจ้าตัวโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ 19 ในเกมลีกนัดที่ผ่านมา ซึ่งเขาจะจับคู่กับทางด้านของดาวิดกาโมในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟโดยมีเจ้ามาริโอและเวนเดลเป็นแบ็คทั้งสองข้างขณะที่แดนกลางจะมีของทางด้านอีวานเจมี่นะครับรับบทเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่ข้างหลัง ส่วนกองหน้าครับทีมชาติอิหร่านอย่างทางด้านของเมดีทาเรมี่ก็น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านบาร์ซ่ากันบ้างครับผลงาน5นัดหลังสุดนะครับชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ครับมีชนะเรอัลเบติส 5-0 ในลาลิก้า ชนะรอยัลอันเวิร์ป 5-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเซลตาบิโก้ 2-3 แพ้ชนะสิ แหม่ชนะแต่บอก 2-3 ชนะเซลตาบิโก้ได้2ได้ 3-2 ครับแล้วก็มีเสมอมาโยก้า 2-2 ในนัดล่าสุดในลาลิก้าสเปนครับพวกเขาชนะเซบีย่าได้1-0 โดยจาก2กองกลางอย่างทางด้านของเปดีและเฟรงกี้เดยองเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บในเกมลีกนัดที่ผ่านมาบาร์เซโลนาเองนะครับก็ต้องเสียทางด้านของราฟินญาไปอีกหนึ่งรายหลังจากที่เจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกเลยตั้งแต่นาทีที่37นะครับด้วยอาการบาดเจ็บ ในส่วนของแฮมสตริง และคาดว่าจะต้องใช้เวลาพักอย่างน้อย 3-4 สัปดาห์กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งจากอาการบาดเจ็บของราฟินญาจะทำให้ทางด้าน อีคายกุนโดกันนะครับที่นัดก่อนถูกถอยไปเล่นเป็นตัวต่ำเนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็นตัวปั้นเกมรุกร่วมกับทางด้านของกาบี้โดยที่จะมีทางด้าน โอริโอ โรเมอูรับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับในขณะที่ตัวรุกก็คงจะนำมาโดย ซูอัลเฟริกนะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และแข้งอายุน้อยที่สุดอันดับ 3 ที่ได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเจ้าหนู ลามีนยามานนั่นเองนะครับ เนี่ยครับผลงานเจอกันของทั้ง2ทีมครับส่วนใหญ่ก็เป็นบาร์ซ่าชนะนะครับชนะได้ถึง4ครับแล้วก็ปอร์โต้ชนะเพียงได้แค่1นัดเท่านั้นเองนะครับ คู่นี้ครับ ไปที่ทัศนะแล้วก็ฟันธงกันเลยดีกว่าเนาะนี้บอกไปครับเคยเจอกันมานะครับบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะไป 2-0 วันนี้ปอร์โต้เล่นในรังตัวเองแข็งแกร่งครับไม่แพ้ใครมา7เกมติดต่อแล้วแต่วันนี้ต้องมาเจอบาร์เซโลนาที่ฟอร์มช่วงหลังโหดจริงและโหดกว่าครับชนะ10จาก12นัดหลังสุดและยังไม่แพ้ใครด้วยเช่นกันวันนี้ออกมาเยือนครับคำโบราณบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางคงจะจริงบาร์เซโลนาคงจะไม่มีใครหยุดอยู่นอกจากเฉยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ กดต่อบาร์เซโลนา ออกมาซ่านอกรังอย่างแน่นอนครับ แต่คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ฟุตบอลเอเชียนเกมกันเลยดีกว่าครับ เราไปดู ผลงานเอเชียนเกมกันหน่อยดีกว่า โดยคู่แรกที่เราจะฟันธงครับเป็นฮ่องกง U23 ครับพบกับญี่ปุ่น U23 นี่เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศรอบ4ทีมสุดท้ายกันแล้วนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ฮ่องกงได้ผ่านเข้าสู่รอบนี้นะครับโดยนัดนี้ครับญี่ปุ่น U23 เนี่ยต่อถึง4เม็ดเลยนะครับคุณผู้ชมฮ่องกงนี่ก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ในเกมที่ผ่านมาครับด้วยการเคลียร์อิหร่านตกรอบไป1-0ครับอิหร่านที่เอาชนะไทยไป 2-0 เนี่ยแหละครับโดนฮ่องกงกดไป1เม็ดตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อครับเดี๋ยวดูครับ ฮ่องกงครับเข้ารอบมาด้วยการมี0แต้มครับงงไหมคุณผู้ชมเพราะว่ากลุ่มนี้ครับ มีแค่2ทีมครับอันดับ3อันดับ4เนี่ย ซีเรียกับอัฟกันเนี่ยเขาอยู่ดีๆก็ถอนตัวออกไปด้วยน่าจะเหตุผลเรื่องของงบประมาณหรือไม่ก็การเมืองนี่แหละผมคิดว่านะถอนตัวออกไปครับไม่มาจีนครับก็เหลือเพียงแค่ฮ่องกงกับอุซเบย์ครับ ทีนี้มันก็คืออย่างนี้คุณผู้ชม เขาเอาที่1ที่2เข้ารอบถูกต้องไหมสุดท้ายแล้วเป็นการประชุมกันออกมาว่าก็เพราะฉะนั้น2ทีมนี้เข้ารอบชัวร์ครับต่อให้ จะแพ้หรือจะชนะอะไรกันเท่าไหร่ก็ตามครับเข้าได้เข้ารอบทั้ง2ทีมครับเพราะมันมีอันดับ3ดีที่สุดด้วยไงแต่กลุ่มนี้มี2เพราะฉะนั้นเข้ารอบไปทั้งคู่เลยนะครับ ฮ่องกงเนี่ยแพ้ อุซเบกิสถานไปทั้ง2นัดนะครับมี0แต้มครับแต่ว่าได้เข้ารอบงงไหมอ่ะ งงครับผมเนี่ยแหละงง โดยรอบ16ทีมสุดท้ายฮ่องกงเนี่ยปราบปาเลสไตน์มา 1-0 ครับ ปาเลสไตน์ในรอบแรกเนี่ยพวกเขา เสมอกาตาร์ได้ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วครับก็โดนฮ่องกงกดไป 1-0 ตกรอบไป 16 ทีมสุดท้าย และรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับฮ่องกงเจอกับอิหร่านเนี่ยบอกเลยครับทั้งโลกยังไงก็กดไปที่อิหร่านกันหมดถามว่าถ้าให้ผมให้บอลวันนั้นผมก็ให้อิหร่านนะแต่โชคดีที่วันนั้นเราไม่ได้มีการวิเคราะห์และฟันธงกันนะครับวันที่1รู้สึกว่ามันจะเป็น เหมือนกับ มีบอลอื่นๆลีกทั่วโลกโดยเฉพาะลีกใหญ่ๆเตะกันเยอะครับผมก็เลยไปเลือกไปฟันธงดีพวกพรีเมียร์ลีกอะไรพวกนี้นะครับวันนั้นก็เลยไม่ได้ฟันธงคู่นี้ไม่งั้นนี่ให้ไปก็ตายครับเพราะยังไงผมก็แทงผมก็ต้องเลือกกดอิหร่านเช่นเดียวกับคุณผู้ชมนั่นแหละแต่ใครจะเชื่อครับว่าฮ่องกงพลิกล็อกครับชนะอิหร่านได้ 1-0 เขี่ยอิหร่านตกรอบเฉยเลย นะส่วนนัดนี้มาเจอญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ารอบนี้เจอของจริงแล้ว อิหร่านเนี่ยผมว่ามันดูทรงมันแกว่งๆพลาดง่ายตั้งแต่นัดเจอไทยละแต่ไทยเราไม่คมเองนะครับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยแหละ เวลาเราไปเจอชื่อชั้นนี่มันโหดกว่ามันใจมันมักจะฝ่อไปก่อนเลยนะครับก็สุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้ครับ แต่พอโดนเขาสวนมาครั้งสองครั้งเนี่ยเป็นประตูหมดเลยเราเลยแพ้อิหร่านไปแต่ว่าวันนั้นอ่ะเราเองเล่นดีกว่าอิหร่านนะถ้าเกิดใครที่ได้ชมเกมก็น่าจะคิดเหมือนกันกับผมนะครับ เอาละครับแต่สุดท้ายครับฮ่องกงนัดนี้มาเจอญี่ปุ่นญี่ปุ่นต่อ4ลูก ผมว่าไอ้ชนะญี่ปุ่นญี่ปุ่นชนะเนี่ยชนะแน่ๆแต่ผมว่ายิงไม่ถึงนะ ฮ่องกงเกมรับเหนียวนะครับไม่งั้นอิหร่านเจาะได้ไปแล้วถูกต้องไหมไม่งั้นปาเลสไตน์เจาะได้ไปแล้ว คือบอกเลยครับว่าเกมรับเขาเหนียวแน่ๆแล้วแหละขนาดเราไม่ได้ชมเกมนะดูแค่ไฮไลท์นิดหน่อยนะแค่ไฮไลท์ประตูอ่ะ ผมก็มั่นใจนะครับว่าญี่ปุ่นได้ชนะไม่เกิน2ลูกมาต่อ4เมตร 3-4 เมตรเนี่ยยังไงก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ กดฮ่องกงรวยแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับ เป็นรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งครับ เกาหลีใต้พบกับอุซเบกิสถานครับ เกาหลีใต้เองรอบ8ทีมสุดท้ายชนะเจ้าภาพจีนมา2-0ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าภาพจีนในรอบ16ทีมสุดท้ายเขาเขี่ยกาตาร์ตกรอบไปด้วยนะครับแต่เกาหลีใต้ครับในรอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยเอาชนะ คีร์กิสถานไปหมดท่าเลยครับ5-1แล้วก็มากดจีนอีก 2-0 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับส่วนอุซเบกิสถานเนี่ย รอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ยเอาชนะอินโดนีเซียในช่วงต่อเวลาได้ 2-0 หลังจากที่เสมอกันในเวลาปกติ 0-0 นะครับอินโดนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ และรอบ8ทีมสุดท้ายอุซเบกิสถานเขี่ยซาอุดิอาระเบียตกรอบไปครับด้วยสกอร์2-1 นัดนี้เป็นศึกแข่งศักดิ์ศรีครับ อุซเบกิสถานชุดนี้ก็น่าจะต่อยอดมาจากพวกชุด U20 อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ายังมีชุด เด็กที่เคยเล่นแล้วเป็นแชมป์เอเชีย U23 ตอนสมัยเจอเวียดนามหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นอาจจะมีบางคนใน 17-18 หรือเปล่านะแต่ว่าได้เล่นในชุด U23 วันนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งในการเล่นทัวร์นาเมนต์ U23 เต็มตัวในศึกเอเชียนเกมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเกาหลีใต้เนี่ยโจทย์เดียวของพวกเขาคือต้องชนะนะครับเพื่ออะไร เพื่อการการันตีว่าจะไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์นะครับ เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีกฎหมายกฎชัดเจนของพวกเขานะครับว่า ถ้าอยากที่จะไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยคุณต้องประสบความสำเร็จในรายการระดับทวีปนะ ต้องทวีปเลยอ่ะต้องเป็นที่หนึ่งในเอเชียนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามซึ่ง มันโจทย์เดียวของพวกเขาก็คือต้องเป็นแชมป์เอเชียนเกมครับถึงจะรอดไม่ต้องเป็นทหาร ไม่เหมือนกับไอ้นักโรลเลอร์สเก็ตใช่ไหมสเก็ตบอร์ดอ่ะที่ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดขออภัยคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะชื่อแบบที่เรารู้จักกันโรลเลอร์เบลด แบบดีใจแล้วนะทำท่าดีใจอะไรจะเข้าเส้นชัยแล้วชูนิ้วแล้วไปชะลอความเร็วสุดท้ายโดนผู้เล่นของ ไชนีสไทเปหรือไต้หวันเนี่ยแย่ขาเข้าเส้นชัยไปก่อน 0.1 วินาทีครับอย่างฮาเลยครับผมว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเห็นข่าวนี้ใน โซเชียลมีเดียกันบ้างแล้วนะครับ เนี่ยแหละครับสุดท้ายแล้วเห็นบอกว่าไม่รอดพ้นจากการต้องไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับโอ้น่าเสียดายมากครับ1วินาทีเปลี่ยนชีวิตครับจากคนธรรมดาจากนักกีฬาต้องไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับ นะครับคู่นี้จริงๆแล้วต้องบอกเลยครับว่ามันเดายากนะคุณผู้ชม คือมันสูสีกันนะครับเนี่ยครับเกาหลีใต้ต่อแค่ 0.25 ต่อเสมอแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งผมมองว่า ด้วยของ passion นะฝ่ายหนึ่งก็น่าจะเล่นเพื่ออยากจะได้เหรียญรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อศักดิ์ศรีแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนเล่นเพื่อชีวิตตัวเองนะครับกูต้องรอดกูไม่อยากไปเป็นทหารเกณฑ์เพราะฉะนั้นถ้าให้เรื่องของแรงบันดาลใจ ผมมองว่าเกาหลีใต้น่าจะมี passion มากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ เดาล้วนๆครับบอกเลยครับมันออกได้2หน้าจริงๆครับบอลดิ้งบอลเด็กเนี่ยเดายากครับแต่ผมว่าถ้าดูเราดูที่แรงบันดาลใจเนี่ยไปที่เกาหลีใต้ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับกดเกาหลีได้ตังค์ตีบะหมี่อย่างแน่นอน นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนเลยครับเฮงเฮงปังปังครับแล้วก็อย่าลืมครับผมขอฝาก channel ของเรานะครับตอนนี้รู้สึกว่าTikTok เนี่ยมันลงไม่ได้นะลงไปเวลาเรามีการวิเคราะห์หรืออะไรเนี่ย คลิปจะชอบโดนลบนะครับตอนนี้เราก็มีแค่ช่องทาง YouTube นะครับซึ่งเร็วๆนี้ถ้ามีช่องทางอื่นๆของโซเชียลมีเดียผมเองก็จะมา บอกคุณผู้ชมให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเรามีเพียงแค่ YouTube เราจะมีการลงคลิปเต็มแบบ 20 นาทีแบบนี้นะครับและมีคลิป short สำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลามานั่งฟังนานๆนะครับอยากจะแบบฟังไปเลยดีกว่า 5 คู่ว่าผมเลือกอะไรบ้างก็ไปกดฟังในดูกดดูกดฟังใน YouTube Channel นี้แหละครับแล้วเลือกตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ short อะ YouTube Short นะครับก็คือเป็นคลิปสั้นๆประมาณ 1 นาทีผมได้วิเคราะห์และฟันธงสั้นๆไปให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเพจบิลลี่บ้านผลบอลช่อง Channel บิลลี่บ้านผลบอลของเรานะครับ สำหรับวันนี้ดูจากเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ